เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกับผม FriGust-YT นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวปืน PDW 54 57 วะ 57 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ 57 นะครับ เจ้าตัว skin Hotspot นะครับ ที่ได้มาจากการทำภารกิจนะ <coughs> โอเค แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวหรือเปรียบเทียบตัวปืนให้ดูกันนะครับกับปืนอื่นนะ โอเค ปืนแรกนะครับ MMC นะครับ แตกต่างที่ damage นะครับ แล้วก็ range แล้วก็ accuracy นะครับ ค่อนข้างที่ไอตัว PDW เนี่ยจะมีความได้เปรียบตรง damage สูงนะครับ เวลาอยู่ในระยะใกล้เนี่ยคือบอกเลยแพ้ทางหมดนะครับ โอเค RUF นะครับ เสียเปรียบที่ damage นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะ มันเสียเปรียบทุกอย่างยกเว้น damage นะครับ PDW จะเห็นได้นะครับ damage ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นระยะใกล้เขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าปืนอื่นๆเยอะเลยนะ โอเค Chicom ครับ เหมือนจะได้ damage อีกแล้วนะ PDW อ๋อเบอร์ทุกปืนเลยครับ ได้เรื่อง damage อย่างเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่สามารถสู้ปืนอื่นได้เลยนะ อันนี้เปรียบเทียบกับฟาโลนะครับ ใช่ ได้เปรียบที่ damage อย่างเดียวครับ โอเค เปรียบ RUF HG 40อ๋อ HG 10อันนี้ได้เปรียบตรง fire rate ครับ PDW จะมี fire rate ที่เร็วกว่า HG 40นะ เพราะฉะนั้นมันก็มีคนหยิบไปใช้มากกว่า HG 40นะครับ เพราะ fire rate HG 40นี่ค่อนข้างช้ามากเลยนะ นะจ๊ะ GKF นะครับ ปืนที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ก็เสียเปรียบที่ accuracy กับ range นะ ตัว PDW ของเรา แล้วก็ GKF เขาจะได้เปรียบตรง accuracy กับ range นะ ส่วน GKF ก็ โอ้โห ได้เปรียบอยู่ที่ fire rate อย่างเดียวครับ คอไดก็ โอ้ เป็นพี่น้องกัน แต่ว่า PDW จะมี damage ที่มากกว่านะครับ เห็นได้ชัดว่าทุกอย่างจะได้เปรียบ คอไดจะได้เปรียบแบบกว่า PDW นะครับ แต่เรื่อง damage เนี่ยต้องยกให้พี่แกจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวปืนไปเปรียบเทียบกับปืนอื่นให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค เมื่อเราถึงจุดนี้แล้วเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า ไปครับ โอเคครับมาตาแรกก็ได้เป็น S&D นะครับ Search and Destroy นะครับในวันนี้นะ ผมจะวิ่งไปทางเดิมแล้วกันโหที่เคยเล่น อุ้ยระเบิด โอเคครับยังหลบได้อยู่ครับ เขาอยู่ไหนกันหมด โอ้โห ว่าไงเพื่อน เอ้านายจะวิ่งไปไหนเพื่อน ใจเย็น นายจะวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้โห เพื่อน นายหนีไม่รอดเราหรอกเพื่อนนะ อุ้ย โอ้โห มีคนวิ่งออกจากที่แอบว่ะ <laughs> ผมก็เลยมีโอกาสสวนเขาแบบยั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 บเลยนะ เขาไม่มีโอกาสแม้แต่นิดเดียวที่จะสู้กับเราได้เลยนะครับ เพราะว่า rank สูงๆพวกนี้ก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็นะ อยู่ rank Legend ก็ต้องทำให้มันชินนะครับ โอ้ยผมได้ยินเสียงทางขวาครับ น่าอยู่ข้างไหนวะโอ้นั่นไงชัดเจนว่าไงเพื่อนอุ้ย11 นัด โอ้โห ใจเย็นเนี่ยครับระยะใกล้ได้เปรียบสุดๆเลยนะครับ บอกเลยนะ <coughs> โอเคเราวิ่งออกไปก่อนนะครับ โอ้ยเฮ้ยโอ้โห เข้าหลังอะครับทุกคนดูดิ โอ้โหดักโคตรน่าเกลียดเลย <laughs> ทำไมผมไม่เช็ควะเมื่อกี้ โอ้ไม่น่าเลย เมื่อกี้ผมควรจะเช็คก่อนนะครับว่าแบบเขาอยู่หรือเปล่าอะไรมาเนี้ย เกม ขาดความรอบคอบอีกแล้วเหรอ <laughs> อุ้ย ซ้ายอยู่หลบก่อน อุ้ยเขาออกมา ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ โอ้เพื่อนโอ้โหเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยไปเดี๋ยวโอเค ยัง 2-1 อยู่นะ ใช้ได้อยู่ อุ้ยตัวหนึ่งครับเอาว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนอุ้ยข้างบนข้างบนก็มีโอ้โหเต็มหัว ก็ถือว่าเป็นปืนที่ใช้ได้อยู่นะครับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีกันอยู่เนาะปืน PDW อ่ะ มันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับหรือโปรแล้วก็อยากเล่นก็แล้วแต่ท่านไม่ได้ว่ากันนะ เป็นปืนที่ใช้เล่นในแรงแล้วก็ได้นะ อุ้ยโอ้โห เข้าหลังนี่หว่าเราอะ PDW มันก็ค่อนข้างที่จะ useful มากเลยนะครับใช้ได้แบบระยะใกล้แล้วก็ระยะแบบกลางๆอะนะมันค่อนข้างดีเลยแต่ต้องคุมปืนให้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะยิงแบบสุ่มเดทอะไรมาเนี้ยนะ ถ้าใครยังแบบคุมปืนไม่ค่อยถนัดก็ใส่เป็น foregrip ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องใส่แบบพวกจอเหมือนผมหรอก นะ ว่ามันคุมปืนค่อนข้างยาก โอเค
Nice work. Get ready for the next round.
โอเคครับ โอเค 3-1 แล้วจังหวะเนี้ยได้อยู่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  โอเคผมปักทิปไม้ไว้ก็ตรงนี้แล้วครับ โอเคเห็นตัวนึงครับกำลังจะวิ่งปักมาตรงนี้นะ โอเคผมไปดูซ้ายดีกว่าเผื่อเขาวิ่งมานะ อุ้ยเพื่อนเราโดนอุ้ยเพื่อนแตกแล้วไม่ น่าจะวิ่งไปข้างบนป่ะครับโอเค วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมเราอะ <laughs> รู้นะรู้นะ ข้ารู้ข้าเห็นข้าบอกเลย อู้โอ้โหได้ยินเสียงก็แบบ กะจะเอาอย่างนั้นใช่ไหมเพื่อนอู้อีกตัวนึงว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน โอ้โหยิงรัวขนาดนี้ตายเหรอแค่นั้นแหละ แหม่เสียกระสุนไปตั้งเยอะไอ้ชาย นายต้องตายแล้วนะ ตานี้ก็ชิวๆเลยนะครับ ให้เพื่อนแบกไป เดี๋ยวนะ เพื่อนแบกหรือ กูแบกเพื่อนวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ฮันแน่ว่าไงอุ้ยระเบิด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  ใจเย็นใจเย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหเพื่อน เพื่อน จะทำอย่างนี้กับเราสิเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราได้คนเดียวเพื่อน เพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อน เพื่อน เพื่อน 1-3เลยเพื่อน ไม่ไหวนะเพื่อน โอ้โหเจอไอ้นี่เข้าไป <laughs> ผมยิงไม่โดนหลายนัดมากเลยนะแล้วก็แบบตายอะไรมาเนี่ย ผมยิงว่าวหลายนัดมาก โอเค ต้องชนะให้ได้ตาเนี้ยบอกเลย ถ้าแพ้นี่แบบเสียชื่อ FriGust-YT หมดอะโอ้โหจัดไปก่อนหนึ่งศพ อยู่แล้วนะ อุ้ย shotgun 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 อยู่ไหนอยู่ไหน น่ากลัวเนี่ย shotgun ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่ meta นะครับผมพูดไปประมาณ10 รอบไปแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยเสียระเบิดไม่ โอ้ยผมเห็นตัวบนนะเห็นตัวบน ตัวบนน่าจะเป็น sniper ปะไม่แน่ใจโอ้โหเพื่อนว่าไงเพื่อนโอ้โห ดีนะเขายิงไม่โดนผมอะถ้าเขายิงโดนนี่ผมน่าจะเรียบร้อยไปแล้วล่ะตาเนี่ย อุ้ยว่าไงเพื่อนโอเคเขาเจ็บมากนะครับผมวางเลยก็แล้วกันนะ เขาไม่น่าอ้อมมาทันเพราะเพื่อนเราดักอยู่นะ โอเค ทีนี้ก็รอครับรอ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  รอได้เชื่อผม เพราะเราขึ้นโฟนได้แล้วนะครับ โอเครออย่างเดียวครับ อุ้ยได้แล้วโอเคครับ ชนะละ ไปดูเกมที่2กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ โอเคครับมาอยู่เกมที่2ในวันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะได้เป็น Domination นะครับโอเคผมจะรีบยึด A ก่อนนะครับจังหวะนี้ แวบโอเคได้แล้วครับได้ A แล้วครับ ผมปาระเบิดไปหนักหน่อยนะโอเคได้แล้วครับ ผมจะพยายามเล่น safe แล้วเก็บนิวเคลียร์ให้ได้นะครับตอนนี้ไม่รู้จะเก็บได้ป่ะนะพยายามจะเก็บให้ได้แล้วกัน เผื่อจะได้มีแบบคอนเทนต์ดีๆไปลง <laughs> ช่วงนี้นี่ คิดคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยออกอู้ใจเย็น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  ใจเย็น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  โอเคดูเหมือน A จะโดนนะครับแต่ไม่เป็นไรผมหน้าด้านผมอยากอยู่ตรงนี้ผมไม่อยากเก็บนุก <laughs> ไม่ต้องช่วยเพื่อนนะ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว เราก็สามารถยึดฟรีได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเคลียร์ศัตรูก่อนนะ โอ้ยอะไรของผมวะเนี่ยเอา อะไรของผมวะเนี่ย โอเคเสีย A ครับไม่เป็นไรช่างมันเรายึด C กลับได้นะ <laughs> เอาจะยึด B ไม่ได้เพื่อนโอ้โหรู้นะว่าจะวิ่งเข้ามา โอ้โห ใช่ เอาไปกินเรียบร้อย โดนไหมนี่ ช่างมันเถอะ ผมดักตรงนี้เลยแล้วกัน ตอนนี้ยังอยู่แบบ low street มากนะ อ้าวว่าไงเพื่อน โอ้โหคิดว่าเราไม่เห็น อู้ใจเย็นใจเย็น ไอ้นู่นเห็นแล้ว ไอ้นั่นเห็น ไอ้นั่นเห็น ผมว่ามันน่าจะวิ่งมาตรงประตูนะ ใช่ไหมมันมา เรียบร้อย เก็บนูมันเก็บยากเลยนะครับ แต่ว่าโอ้ยใช่ อย่าขึ้นมาแบบนี้ได้ไหมฮะ ฮะ เสีย nuke เลยเห็นไหม โอ้โห why you ขึ้นมา คือ you ไม่ควรจะขึ้นมาเข้าใจไหมคือแบบ แล้วผมจะเก็บ nuke อะ โอ้โห เสียหมดเลย nuke ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บใหม่ก็ได้ ยังทันอยู่นะ ถ้าตายมากกว่า2นี่ก็เก็บ nuke ยากแล้วครับ ลำบาก ลำบากมากบอกเลย <coughs> อุ้ยว่าไงเพื่อน โอ้โห นายจะวิ่งไปไหนเพื่อน อย่าคิดว่าจะปล่อยนายไป อุ้ยบีมีครับ ผมว่าผม <laughs> อู้ใจเย็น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  เกือบแตก โอ้โห โอเค ผมไม่เก็บ nuke แล้ว <laughs> ผมพอแล้ว ผมพอแล้วครับ ผมไม่เก็บ nuke แล้ว <laughs> พอกันที โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห วิ่งเข้ามาทำไมเนี่ย โอ้โห นะ นอกจากเรายังไม่ nuke แล้วยัง โอ้ช่างมันเถอะ โอ้โห เพื่อน <laughs> อย่า spawn trap เราสิเพื่อน ไม่เอา เพื่อน โอ้เพื่อน อย่านะ อย่า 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 โอ้โห โอ้โห Annihilator ใช้แต่ต้นเกมเหรอ แล้วแต่คนจะใช้นะ ผมก็ห้ามเขาไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ดีแล้วครับ ตอนท้ายเกมเขาจะได้ใช้ไม่ได้ เก็บไว้เราใช้แทน <laughs> ก็มาเด้ ก็มา โอ้โห จบแล้ว ผมน่าจะ prefire ก่อนเมื่อกี้ แต่ไม่ทันละช่างมัน เอายึด B เหรอเพื่อน โอ้โห โดน โอ้โห 3 ตัว <laughs> เยอะเหลือเกินใช่แม่ โอ้โห ได้ไหมเนี่ย ผมว่าเสีย น่าจะเสียยาวเลยนะ ต้องรอตาถัดไปนะ เพราะตานี้นี่ไม่ได้แล้ว <laughs> เละมากนะ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน โอ้โห เกือบ ผมไม่แหละเกือบแตก เสียบีนะครับ ไม่เป็นไร เรารอตาต่อไปเอา ผมว่าน่าจะพลิกได้อยู่แหละ อุ้ย ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนทำไมเราไม่ตายเพื่อน เพื่อน โอ้โห PDW ครับ แม่เจ้า damage มันช่างรุนแรงยิ่งนัก ไม่ได้เปรียบ โอ้ย my god มันเยอะขนาดนี้เนี่ย เอาเพื่อนสองตัวเลยก็มาดิ มาดิ โอเคครับ ได้ฟิตไป
Changing mag.
Lost that round. Capture the
โอเคครับได้เวลาไปยึด B
Enemy taking A.
คือผมออกไปผมก็น่าจะโดนพวกสไนอะไรพวกนี้สอยเยอะอยู่ข้างบนดีกว่าครับปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ บอกเลย นี่ผมรู้เลยว่าเขาจะดักนะ
Contact with enemy.
<laughs> แรง Legend นี่เขาเล่นกันแบบ safe play แบบ safe มาก โอ้โหจะโดนยิงอีกแล้ว ไม่เอานะ มันมีตัวหนึ่งขึ้นฐานแล้ว <laughs> เข้าไปได้ไงวะ โอ้ใจเย็นเพื่อนเขามี Annihilator นะเพื่อน เราไฟเราตายแน่นอนนะ เอาว่าไงเพื่อนมาทำไมให้อายบ้านนาเหรอเฮ้ย ไม่ไม่ไม่ออกไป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  โอเคไล่ได้แล้วครับเอาว่าไงเพื่อนโอ้โหเราจะอ้อมมาตุ๋ยเรามันก็ไม่ใช่เรื่องปะ
Reloading. Cover me.
โอเคช่วยเพื่อนยึด B ไล่ไปก่อนนะครับแล้วก็ยึดแวบเรียบร้อย โอ้ my god เอช่างมันเพื่อนเราน่าจะกันได้แหละ ผมไม่กันฟรีดีกว่าเอาโอ้โหสวยมากเพื่อนสวยมาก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  โอเคไปดูอุ้ยข้างในมีข้างในมีข้างในมีตัวนึงครับ น่าจะเป็น snipe ปะ น่าจะ snipe นะ ใช่ครับ snipe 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 เอาว่าไงเพื่อนโอ้โหเขาได้ยินเสียงเท้า <laughs> ผมโคตรเกลียดเลยครับเวลา snipe มันติด tactic scope เนี่ย มันน่ารำคาญมากกว่า เอาว่าไงเพื่อน <laughs> แหม เดินมาอีกก็เรียบร้อย อุ้ยเสีย B ไม่โอ้โหเสีย A ด้วยจะเสียไหมเนี่ย โอ้ใจเย็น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  โอเคกันแล้วครับเรียบร้อย โอ้โหเพื่อนเรากัน A ด้วยสุดยอดมากเพื่อนอะไรอะไรกาวิตี้เหรอช้าไป โทษที
Enemy UAV spotted.
Reloading. Cover me.
คือจะไม่มีใครยิง UAV เลยว่างั้น แต่ว่าไงเพื่อนเจอกันพอดีเลย ผมโอ้โหสองตัว ไม่ไหวครับ กระสุนหมดก่อน ใช้กับตัวหนึ่งใช้กับไอตัวเมื่อกี้มากไปนะก็เลยไม่มีกระสุนยิงอีกตัวหนึ่ง โอ้เยอะเยอะโอ้โหสไนผมไม่น่าโดนเขาเลยครับ ผมห้าวไปหน่อยไม่ใช่อะไร <laughs> ความห้าวนี่จะทำลายทุกอย่างนะ ความหิวด้วย อุ้ยยาได้ตัวหนึ่งครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาว่าไงเพื่อนอุ๊ยไม่ออก เอาเอกันได้เนาะ เอ้าเพื่อนว่าไง เอ้าเพื่อนว่าไง
Recon
เพื่อนว่าไง
deployment. Hunter killer drone ready for deployment.
โอเคช่วยเพื่อนยึด C ครับ
Friendly Molotov out. Losing A.
ไม่ได้ช่วยเพื่อนยึด C ดิเรามายึดคนเดียว <laughs> โอเคเพื่อนมาช่วยแล้ว
Charlie. Ready to jam enemy.
อ่าแน่ได้ยินนะไอ้ชายอ่าแน่ได้ยินนะ
Losing A.
ได้ยินหมดนะบอกเลยกูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Changing mag.
ใจเย็นใจเย็นไอ้ชายโอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตาที่2นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวเจ้าตัว PDW Hotspot นะครับไปทำกันได้ที่กิจกรรมนะครับ
Enemy contact.
ที่กิจกรรมไอ้เนี่ยกิจกรรมเก็บไอ้ stim อะไอ้ stem อะไรสักอย่างที่มันเป็นเข็มอะไปทำกันได้นะ เป็นการ solo rank ที่เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ นอกจากเราต้องแบกแล้วเนี่ยเราต้องแบบมีสมาธิอยู่ตลอดเวลานะโฟกัสเข้าไว้นะครับโอ้ MVP กี่ตัววะเนี่ยตานี่20ป่ะ
Just another day. Good job.
20น่า20ตัวมั้ง โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Share เพื่อนกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ